มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังงามของลูกสาวคนสวยของนักแสดงตลกชื่อดังของเมืองไทย เก็บเงินซื้อบ้านให้กับคุณแม่ อย่างใบเฟิร์นพัสกรนั่นเองค่ะ สำหรับใบเฟิร์นพัสกร ลูกสาวสุดรักสุดหวงของคุณจตุรงค์มกจก เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนดังมากความสามารถ นอกจากจะเป็นนักแสดงและพิธีกรแล้ว เธอยังเก่งในด้านการทำอาหาร เราจะเห็นได้จากรายการ MasterChef Celebrity Thailand ที่เธอเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน และต้องบอกเลยว่าฝีมือไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ส่วนผลงานการแสดงเด่นๆของเธอ เช่นภาพยนตร์เรื่อง ลูกตลกตกไม่ไกลต้น โก้ยเธอโยม ละครเรื่อง ปีแก้วนางหงส์ ลูกไม้ไกลต้นวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของสาวเก่งคนนี้ จะสวยงามมากแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ของเธอ ใหญ่โตอลังการไม่น้อยเลยทีเดียว โดยได้ควักกระเป๋าทุ่มเงินก้อนโตจากน้ำพักน้ำแรง ในที่สุดก็สามารถซื้อบ้านหลังนี้ให้คุณแม่และครอบครัวได้อยู่ด้วยกัน แม้ก่อนหน้านี้เธอจะเจอปัญหากับนักออกแบบตกแต่งโกง แม้จะได้คนที่มีความรู้เชี่ยวชาญ แต่ก็โดนเอาเปรียบจนต้องเสียเงินไปจำนวนทั้งสิ้น สองล้านบาท ทำให้การก่อสร้างบ้านหลังนี้ล่าช้าออกไปอีก บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นขนาดใหญ่ ทันสมัย สไตล์โมเดิร์น เธอเล่าว่าบ้านใหม่นี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านหลังเก่ามากนัก ซื้อมาด้วยความบังเอิญ เนื่องจากแม่อยากมีบ้านสวยๆสักหลัง แล้วมีโอกาสได้เข้ามาดูบ้านตัวอย่างของที่นี่ เลยซื้อเก็บเอาไว้ ไม่ได้ปรึกษาพ่อเลย ปัจจุบันอาศัยอยู่ด้วยกันสี่คน คือแม่ น้อง ป้า และตัวเธอเองบริเวณรอบๆบ้านมีพื้นที่กว้างขวาง จึงปูหญ้าทำทางเดิน และปลูกต้นไม้เป็นสวนหน้าบ้าน อย่างที่แม่ใฝ่ฝันอยากจะมี ภายในบ้านกว้างขวาง การตกแต่งเรียบง่ายทันสมัย เน้นโทนสีธรรมชาติ และงานไม้ มีห้องรับแขก ด้านในเป็นห้องครัวและโต๊ะทานข้าว ไฮไลท์เด็ดของชั้นล่างคือโซนญี่ปุ่น เป็นสไตล์ที่เธอชื่นชอบ ทำไว้ให้คนในครอบครัวได้นั่งเล่นพักผ่อน เพราะไม่อยากให้บ้านเต็มไปด้วยโซฟา และทำเป็นที่นั่งหย่อนขาสบายๆ บนชั้นสองมีทั้งหมดสี่ห้องนอน การตกแต่งห้องนอนก็สวยหรูดูดี มีมุมนั่งเล่น มุมอ่านหนังสือ และมุมนอนหลับพักผ่อน ทุกอย่างถูกแบ่งเป็นสัดส่วนเรียบร้อย เธอเคยเผยว่าบ้านหลังนี้เป็นความฝันของคุณแม่ที่อยากได้บ้านสวยๆจริงๆ เราก็เคยคุยกับคุณพ่อว่าอยากได้บ้านใหม่ แต่เขาก็มองว่าเรามีบ้านอยู่แล้วจะซื้อใหม่ทำไม แต่ทางคุณแม่เขาบอกว่าอยากได้บ้านสวยๆ มีสวน มีห้องเป็นของตัวเอง พอเรามีโอกาสก็เลยอยากซื้อ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็ได้มาด้วยความบังเอิญ เข้ามาดูบ้านตัวอย่าง เห็นแล้วชอบก็ซื้อเลย ยอมรับว่าบ้านหลังนี้พ่อยังไม่เคยมา แต่ก็ไม่ได้เป็นเพราะงอนอะไรกัน เป็นเพราะว่าบ้านหลังนี้อยู่ใกล้กับบ้านของพ่อมากกว่า แล้วด้วยความที่มีบ้านหลายบ้านจึงรวมตัวกันยากมาก เป็นบ้านสวยหลังใหญ่โตของคนดังมากความสามารถ เก็บเงินซื้อบ้านได้ด้วยตัวเอง มีบ้านสวยในฝันให้กับคุณแม่ได้สำเร็จ ทั้งการตกแต่งบ้านก็สวยงามเรียบง่าย เหมาะสำหรับครอบครัวจริงๆเลยค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ